สวัสดีตอนเช้าของประเทศสวีเดนค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะป๊าป๊าทำงานที่บ้านค่ะป๊าป๊าก็กำลังไปส่งน้องที่โรงเรียนนะคะ ตอนแรกมีการพูดถามเมียนะคะว่าเออแบบเธอจะนั่งรถเมล์ไปหรือว่าจะให้ฉันไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องก็เลยพูดว่าเอ้าก็คุณซื้อตั๋วรถเมล์ฉันแล้วฉันก็ต้องนั่งรถเมล์สิจะให้เสียตังค์ ซื้อตั๋วฟรีทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็เลยว่าไม่เป็นไรฉันอยากไปส่งเธอน้องก็เลยว่าอ่ะโอเคถ้าคุณอยากไปส่งก็ไปส่งดังนั้นน้องก็เลยแบบว่านะสบายไปขาหนึ่งนะคะวันนี้ค่ะมีคนไปส่งนะคะแต่ว่าขากลับน้องก็กลับเองค่ะทุกคน
ค่ะตอนนี้นะคะหลังจากเลิกเรียนค่ะน้องกับเพื่อนนะคะ เราก็จะไปดื่มกาแฟกันค่ะ ร้านกาแฟก็อยู่ข้างหน้านะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ดื่มกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถบัสค่ะพอดีว่าเราขึ้นรถบัสสายเดียวกันนะคะทุกคน <laughs> เพื่อนเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งถนนนะคะ แล้วก็มีความชอบอะไรที่คล้ายๆกันมากเลยค่ะเขาก็ชอบถ่ายรูปน้องก็ชอบถ่ายรูป <laughs> เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยทำไมเราชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนมาจากอิรักนะคะแบบเป็นคนที่น่ารักมากๆค่ะ เขาเห็นเขาก็เข้ามาทักทายนะคะมาชวนพูดชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้องก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะลงป้ายหน้าค่ะทุกคน พอใกล้ถึงป้ายนะคะน้องก็จะกดกิ่งตรงนี้นะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะน้องก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเราเคยถกเถียงกันหลายครั้งนะคะกับป๊าป๊าค่ะว่า ตรงตึกด้านหลังเนี่ยค่ะว่าเขากำลังก่อสร้างอะไรนะคะว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นหรือว่า เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะน้องก็เลยเดินไปถามเขาค่ะว่าฉันขอโทษนะฉันถกเถียงกับสามีฉันหลายครั้งแล้วฉันพักอยู่ตึกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าฉันอยากรู้ว่าตรงข้างหลังเนี่ยคือกำลังก่อสร้างอะไรนะคะเขาก็บอกว่าเออกำลังก่อสร้างไอ อพาร์ตเมนต์ใหม่ค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะได้มีข่าวใหม่ไปรายงานป๊าป๊านะคะแต่ป๊าป๊าเขาก็เคยบอกน้องแล้วล่ะค่ะว่าเออแบบ ฉันคิดว่าเขาน่าจะสร้างอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะเพราะว่าตอนนี้อพาร์ตเมนต์ไม่เพียงพอนะคะต่อจำนวนประชากรค่ะ ประเทศสวีเดนนะคะ มีพื้นที่เยอะค่ะ แต่ว่า เขาเขาไม่ค่อยมีมีตึกมีอะไรเยอะเหมือนบ้านเราอะนะคะ อย่างถ้าเกิดที่ตรงไหนที่เป็นฟาร์มเป็นทุ่งนานะคะ ก็คือว่า จะทำบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ไม่ได้ค่ะ เขาก็ต้องเก็บพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ไว้ทำการเกษตรค่ะ
ค่ะ หลังจากที่น้องกลับมาถึงบ้านนะคะ น้องก็มาทำ ต้มยำไก่ค่ะ ต้มยำน่องไก่ให้ป๊าป๊ากินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็เหลือไว้สำหรับมื้อเย็นด้วยค่ะทุกคน ป๊าป๊าชอบน่องไก่มากๆเลยนะคะ กับน้องพอใจ สำหรับน้องค่ะ น้องก็แกงเห็ดค่ะ ใส่หน่อไม้แล้วก็ชะอมนะคะ ตอนนี้ค่ะ บ่ายสามโมงนะคะ น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็มีประชุมผู้ปกครอง ให้น้องพอใจนะคะ คุณครูก็โทรมาค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ารายงานผลการเรียนน้องพอใจ และก็เล่าเกี่ยวกับนิสัยน้องพอใจค่ะ รายงานให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ว่าน้องพอใจเป็นยังไง พัฒนาการด้านการเรียนเป็นยังไงนะคะ สรุปก็คือทุกอย่างของน้องพอใจดีมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันทำให้ น้องนะคะ สำหรับคนที่เป็นแม่ที่พาลูกย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ น้องได้ยินคุณครูพูดแบบนี้ค่ะ น้องก็ดีใจแล้วแบบเหมือนน้ำตาไหลเลยนะคะ นี่ก็คือข่าวดีเรื่องนึงค่ะ ที่เราได้ยินจากคุณครูนะคะ รายงานเกี่ยวกับน้องพอใจว่าทุกอย่างดีนะคะ มันเลยทำให้น้องรู้สึกแบบเหมือนภูมิใจในตัวลูกสาวมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันเป็นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตในต่างแดนตอนแรกสำหรับน้องกับน้องพอใจนะคะ แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการสตาร์ทเริ่มต้นที่ดีค่ะทุกคน น้องกับน้องพอใจนะคะ เราก็จะพยายามทำมันให้ดีที่สุดค่ะ น้องเองก็จะจะพยายามไปเรียนภาษาและพูดคุยภาษาของเขาให้ได้นะคะ ดังนั้นน้องก็จะยุ่งบ้างนะคะ ในแต่ละวันคลิปบางทีอาจจะได้ลงช้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงน้องก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งลืมแม่น้องพอใจนะคะทุกคน น้องก็ยังขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ค่ะทุกคนน้องจะเล่าอะไรให้ฟังค่ะ เมื่อเช้าค่ะทุกคนน้องตกใจจนแบบเกือบจะช็อกค่ะ วันนี้นะคะ น้องพอใจก็ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ น้องไม่รู้ว่าลูก ของพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องพอใจไหมนะคะ ก็คือแบบว่าน้องพอใจไม่รู้ว่าเขาแพ้อะไรค่ะ เป็นลมพิษค่ะ ผื่นเต็มตัวแล้วก็แบบตัวร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบเหมือนตาบวมปากบวมค่ะทุกคน น้องตกใจนะคะ ป๊าป๊าก็ตกใจ ต้องรีบพาลูกไปอาบน้ำค่ะ คืออาบน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็แบบทาครีม แล้วก็น้องก็เอายาแก้แพ้ให้กินอะนะคะ ผื่นก็ค่อยๆยุบลงค่ะ ยาแก้แพ้กับยาพารานะคะ พาราเซตามอลนะคะ
T efter Ä.
ค่ะ ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังสอนการบ้านคณิตศาสตร์น้องพอใจค่ะทุกคน นี่ก็คือกิจกรรมในทุกๆวันของครอบครัวน้องนะคะ ทุกวันน้องพอใจเขาจะมีการบ้านค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยแม่ก็จะสอนนะคะ กับคณิตศาสตร์เป็นบางครั้งค่ะ วันนี้ป๊าป๊าก็สอนน้องพอใจนะคะ ค่ะ น้องก็จะมาเล่าอย่างหัวข้อเรื่องเลยใช่ไหมคะ ที่น้องบอกว่าเป็นเมียฝรั่งมีมากมายหลายคำถามนะคะ ยิ่งกว่านักเรียนนะคะทุกคน มีพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนน้องไหมคะ ค่ะ มีคำถาม คำถามก็ไม่ได้ว่าแบบแตกต่างอะไรนะคะ คำถามเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เกี่ยวกับสมบัติ เกี่ยวกับได้อะไรบ้างจากฝรั่ง เออ แบบสามีให้เงินใช้เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีชีวิตที่ดีไหม อยู่เมืองนอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็จะมีคำตอบค่ะทุกคน ค่ะ สำหรับน้องนะคะ น้องได้สมบัติจากป๊าป๊าอะไรใช่ไหมคะ สมบัติชิ้นใหญ่ ก็คือว่าน้องมาใช้ชีวิตอยู่กับป๊าป๊าค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มอยู่กับป๊าป๊าในประเทศสวีเดนนะคะ สาม ปี แต่ก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนค่ะ ก่อนหน้านั้นก็คือรวม รวมในระหว่างที่ขอวีซ่า ยู ที แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาอยู่วีซ่าเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย น้องก็รวมอีกหนึ่งปี ก็รวมทั้งหมดประมาณ สี่ ปีค่ะทุกคน ก็คือถามว่าได้สมบัติอะไรใช่ไหมคะ จากป๊าป๊า ส่วนเป็นรูปธรรมก็มีค่ะทุกคน แต่น้องก็ไม่ระบุแล้วกันนะคะ แต่ว่าสมบัติชิ้นใหญ่ค่ะทุกคนที่น้องได้จากป๊าป๊านะคะ แล้วก็เงินไม่สามารถซื้อได้ค่ะทุกคน นั่นก็คือความสุขค่ะ ความสุขในต่างแดนนะคะ ที่ป๊าป๊าเขามอบให้ค่ะทุกคน ทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตคู่ในต่างแดนนะคะทุกคน บางทีทุกคนจะมัวแต่ตั้งเป้าว่าเออต้องได้สามีรวย ชีวิตถึงจะมีความสุขในต่างแดนใช่ไหมคะ แต่สำหรับน้องนะคะ มันก็โอเคถูกต้อง แต่ว่ามันก็ไม่ทั้งหมดค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราเจอสามีที่ไม่ดี ไม่เข้าใจ ช่วยเหลือเรา support เรา แต่ว่าเวลามีปัญหากันหรือทะเลาะกัน เขาทวงบุญคุณเราทุกอย่าง อะไรแบบนี้มันก็ไม่โอเคค่ะทุกคน ถ้าเกิดเขาใช้เงินซื้อความสุขให้เราซื้อความสะดวกสบายให้เราอย่างเดียว แต่ความสุขที่เขาให้เรา เขามอบให้ไม่ได้ มันก็เท่านั้นค่ะ ทำไมน้องถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องมาอยู่ในสวีเดนจริงๆแล้ว น้องรู้ค่ะว่าความสุขและความสะดวกสบายมันอยู่ตรงไหน มันอยู่กับคู่ชีวิตค่ะทุกคน ถ้าเขามอบความสะดวกสบายให้กับเราทุกอย่าง คือเขา support เราทุกอย่าง การ support ในที่นี้คือไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะทุกคน เงินมันไม่สามารถซื้อความสุขได้ค่ะสำหรับครอบครัวน้องนะคะสำหรับชีวิตน้อง แต่เงินมันซื้อความสะดวกสบายได้ แต่ความสุขมันมันเกิดจากสามีเราค่ะทุกคน สามีที่มอบให้นะคะ คือน้องมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะทำไมน้องถึงบอกว่าป๊าป๊าเขามอบความสุขให้กับน้องใช่ไหมคะ เพราะว่าป๊าป๊าเขาสอนค่ะทุกคน เขาสอนให้น้องรู้จักปล่อยวาง เขาสอนให้น้องไม่วิ่งตามกิเลส ความอยากความต้องการของตัวเองและความต้องการของคนอื่น เขาสอนให้เราไม่แบกรับปัญหาของคนอื่น ภาระของคนอื่น เขาสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ดังนั้นมันก็เลยทำให้น้องมีความสุขกับชีวิตในต่างแดนค่ะ อย่างป๊าป๊าจะบอกนะคะว่าเออแบบเราไม่ใช่ศูนย์กลางศูนย์กลางจักรวาล เราก็เป็นคนคนหนึ่ง ฉันก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำงานหาเงิน เป็นลูกจ้างคนหนึ่ง ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษเป็นผู้เก่งเหนือกว่าคนอื่น ปัญหาของคนอื่นฉันต้องรับผิดชอบ คือป๊าป๊าจะสอนให้น้องรู้จักปล่อยให้คนที่เรารักเขารู้จักแก้ไขปัญหาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าสอนให้เราเห็นแก่ตัวนะคะ เขาสอนให้เรารู้จักสอนคนที่เรารัก สอนในรูปแบบที่ให้เขาสามารถแบบว่าเขาสร้างสร้างปัญหาของเขาเองได้ เขาก็ต้องรู้จักแก้ไขปัญหาของเขาเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้จักแบบมีเทคนิควิธีในการสอนเราค่ะทุกคน คือเขาจะสอนน้องแบบว่าเออแบบ คือตอนนี้เขาสามารถ support เราได้ในเรื่องแบบความสะดวกสบายในประเทศสวีเดน แต่พอเมื่อถึงเวลาอย่างตอนนี้ค่ะ เขาก็เริ่มผลักดันให้เราเรียนรู้ภาษาของเขา และพยายามสอนให้เราขับรถให้เป็นในทุกๆวัน คือเราต้องออกข้างนอกไปเรียนขับรถอะนะคะ ซึ่งมันทำให้น้องมีความสุขมากๆเลยค่ะ คือการที่เราได้อยู่กับคนที่เขามีความคิดมีระเบียบแบบแบบแผน คือเขารู้จักวางแผนในการใช้ชีวิต มันเลยทำให้น้องรู้สึกว่าน้องใช้ชีวิตง่ายและก็สะดวกสบายในสวีเดนนะคะ มันเลยทำให้น้องมีความสุขค่ะทุกคน ความสุขในที่นี้ของน้องนะคะ คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ ความสุขทั้งทางใจและทางกายค่ะทุกคน คืออย่างน้องพอใจนะคะป๊าป๊าเขาก็ช่วย support ในทุกๆอย่างค่ะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้น้องมีความสุขนะคะ และนี่ก็คือสมบัติชิ้นใหญ่ที่สุดค่ะ ที่ป๊าป๊ามอบให้กับน้องกับน้องพอใจในประเทศสวีเดนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ น้องก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะ น้องกับป๊าป๊ากับน้องพอใจค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย